ชีวิตคนเราน้อยใจเสียใจ มีกันทุกคนแหละ แต่เราจะตั้งสติ ดึงตัวเองออกมาได้ไวกว่ากัน อันนี้คือหัวใจสำคัญของชีวิตนะคะน้อยใจเลี้ยงลูกอยากให้ลูกรักลูกห่วง เนาะแต่สุดท้ายแล้วถ้าเรายอมรับความเป็นจริงโอเค ชีวิตเขาก็ต้องเดินหน้าไปในแบบที่เขาเป็น น้อยใจช่วยเหลือพี่น้อง อยากให้น้องเข้าใจพี่น้องเข้าใจ และคอยใส่ใจถามไถ่ความ คิดถึงเนาะในมุมที่ว่าไม่เกี่ยวกับเงินเงินทองทอง แต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้ เพราะเขาไม่มีเวลานึกถึงเรายามลำบาก เพราะเรามีคุณค่าในช่วงระหว่างเขาทุกข์เอาจริงๆ อันนี้ก็เป็นหัวใจที่เขามองว่าเราคือคนที่คอยช่วยยามลำบาก ก็ภูมิใจนะฮะถอยหลังมา ทีนี้น้อยใจหลายเรื่องราวสามีอยู่กันนานไม่มีคำว่ารัก เอ้ยเฉยชายืดไป สรุปแล้วทุกอย่างมันลงตัวที่เราทำให้ทุกๆคนมีความหวังกับเรา แล้วก็เคยตัว เราได้รับในมุมแห่งความสุขเสมอ เนาะจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราทวงถามได้กับทุกคน เหมือนกับสามีเนี่ยเฮ้ยอยู่นานแล้วไม่บอกรักสักที ที่รักอยู่รักฉันไหมเดี๋ยวนี้ เราก็ถามไปเหมือนน้องเหมือนกันไม่ห่วงกันบ้างเหรอ นะคะสุดท้ายแล้วในเมื่อเราเป็นผู้ให้เราก็ต้องควรเป็นผู้เอ่ยนะคะสุดท้ายแล้วเราก็ถามตรงๆเนี่ยคือเปิดใจบางทีเขาอาจจะลืมคิดไป ไม่คิดว่าเราจะไปนั่งคิดเล็กคิดน้อยในหลายๆมุมเนาะแล้วมานั่งมโนเสียใจนะคะเพราะชีวิตทุกคนเนี่ยมันต้องดิ้นรนแล้วสู้ออกไป แล้วอย่าลืมคำนี้ย้ำเสมอว่า เราห่วงเขาเห็นเขาลำบากเราเป็นคนหยิบยื่นแล้วอย่าลืมว่าตอนที่เราช่วยเขาเขาก็ลำบาก และคำลำบากของเขานั่นแหละเขาก็ไปดิ้นรนแก้ไขปัญหาชีวิตของเขานะ แล้วเขาก็ดีขึ้น แต่เขาก็ต้องดิ้นรนต่อไป ก็เลยลืมคิดในข้อนี้นะมันก็เป็นการคิดเล็กคิดน้อยเก็บเล็กเก็บน้อยจนเราสะสมแล้วทีเนี้ยส่วนนู้นก็ลำบากเมื่อไหร่นึกโอ้ยพี่ฉันช่วยได้พี่ฉันช่วยได้อ่ะยื่นมาหาพี่พอพี่ช่วยไปหลายครั้งหลายครั้งมันก็กลายเป็นชินชาเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตว่าเขามีผู้มุ่งหวังแต่คำขอบคุณนะมันได้อยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยพินิจพิจารณาไปเรื่อยๆมันใหญ่ไปเรื่อยๆใหญ่ไปเรื่อยๆมันก็ต้องย้อนมาหาเราอีกทีว่าเราจะต้องรู้จักปฏิเสธยังไงและให้เหตุและผลทุกครั้งนะคะไม่ใช่ว่าจะยื่นแบบไร้คุณค่าและไม่มีเหตุผลพินิจพิจารณาในขอบเขตของตัวเองด้วย จริงๆย้ำ ทุกอย่างเราทำนะเรานำเสนอเราจ่ายอันนี้คือความคิดของเราเจ็บทั้งขึ้นทั้งล่อง แต่ถ้าเมื่อไหร่ นะฮะ เรากำหนด เราบอกว่าไม่ครั้งแรกมันอาจจะยากเขาอาจจะไม่ถูกใจ ปล่อยให้เขาเจอในแบบนั้น สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องยอมรับความเป็นจริง แล้วก็ย้ำด้วยว่าอ่ะ ช่วยมากี่ครั้งแล้ว ชีวิตอ่ะทำไมไม่คิดจะพัฒนาขึ้น ไม่ไหวแล้วนะ เราไม่ไหวแล้วนะ ถ้าเมื่อไหร่เราบอกเขาไม่ไหวเราก็ต้องหยุดจริงๆคำพูดเราจะศักดิ์สิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อเราพูดแล้วทำให้คือให้นี่คือนิสัยยายจ๋าถ้ายายจ๋านิ่งทุกคนจะรู้ว่าไม่ นะคะ นั่นคือทุกคนจะต้องมี ไม่ใช่ว่าเราจะต้องใจดีจนชนิดที่ว่า ทำร้ายตัวเอง เอาจริงๆนะยายจ๋ามานั่งคุยทุกคนเนี่ยยายจ๋าขอกราบน้ำใจเลยทุกคน ยายจ๋ายังไม่ดีพอเท่ากับทุกคน กับพลังคำว่าให้พี่น้องครอบครัว ช่วยเหลือทุกคน ยายจ๋ายังมองเห็นว่าเหลี่ยมนี้มันหักเหลี่ยมนะ มุมนี้ไม่นะเขารอดนะ และการแสดงของแต่ละคนออกมาแบบไหน เราก็ต้อง ดูตามสเต็ปและป้องกันตัวเองไปในตัว อย่าลืมว่าชีวิตเราพึ่งพาใครไม่ได้ ใช้คำนี้ คิดแบบนี้ไม่ได้คิดลบ แต่คิดให้มีสติและป้องกันตัวเอง และจะพูดเสมอว่า ช่วยคือช่วย ให้คือให้ ยืมคือยืม แต่มันก็ยากนะ ถ้ายื่นออกไปแล้วยายจ๋าจะเป็นคนคิดก่อนนะ3 วันนี้นอนไม่หลับละพูดเรื่องเงินหรือจะทำอะไรก็ตาม อันนี้จริงๆ <laughs> คิดก่อนแล้วก่อนจะออกเนี่ย แต่ถ้าเงินออกจากมือไปแล้ว ได้คืนก็ว่าบุญ บ่ได้คืนกันแล้วไป เพราะนี่คือพี่น้องไม่ใช่คนอื่นไกลนะคะก็ถือว่าเนาะจุนเจือกันไปนั่นคือในข้างแต่ก็พูด ตรงหน้าเลยว่าถ้ายืมแล้วไม่ให้ครั้งสุดท้ายก็จะไม่มี ทุกคำพูดของเรา นะ บางครั้งอ่ะอย่าห่วงแต่ความเกรงใจ กลัวแต่ผิดใจพี่ใจน้องผิดใจพ่อใจแม่แล้วเก็บความ อึดอัดไว้ในหัวใจเพียงคนเดียว พูดออกไป ให้เขารู้สึกเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ใช่เงินถูกหวย ไม่ใช่เงินหล่นมาจากฟ้า ไม่ใช่เงินที่ขอใครมา มันเป็นเงินที่เราทำด้วยแรงของตัวเอง นะคะสำหรับยายจ๋าเนาะถึงแม้เราจะเป็นเงินขอผัวมาก็ตามอย่าลืมนะ ผัวน่ะคือคู่ชีวิตเราถ้าวันหนึ่งผัวไม่มี เราก็ลำบาก เนาะ และเรามาอยู่กับฝรั่งมากกว่า10 ปีทุกคนเนี่ยเรียนรู้และนิสัยฝรั่ง พ่อแม่ให้ลูกยันตาย ลูกไม่จำเป็นต้องมารับผิดชอบพ่อแม่ รอรับอย่างเดียววันเกิดของขวัญคริสต์มาสนะ ยันตายเงินเหลือ แบ่งกัน แตกต่าง แต่เราคนไทยนะ เรารู้คุณ เรารู้คำว่าพี่น้อง เราได้ทำได้ดูแล พี่น้องครอบครัวในเวลาที่สมควรและก็เหมาะสม มันก็ไม่ทำให้เราลำบาก ไม่ทำให้ยายจ๋าลำบาก นะคะยายจ๋าขอใช้คำนี้เนาะกับครอบครัวขอบคุณขอบคุณพูดทุกครั้งขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะคะขอบคุณ ทุกคนที่ยืนหยัดอยู่กับแม่กับเป็นตัวแทนนะคะคนดูแลเนาะ พ่อแม่ทางเมืองไทยทดแทนยายจ๋าและก็ขอบคุณที่เข้าใจ ขอบคุณนะคะทุกครั้งที่เกิดปัญหาคุยกันด้วยเหตุและผลและเขาก็ยอมรับถึงแม้จะมีปึ้งปั้งบ้างสุดท้ายเราก็เดินเข้ามาหากันยายจ๋ายังมีครอบครัวทุกคนยังรักกันอยู่ ในมุมมองที่ต้องยอมรับและเข้าใจ นะในแบบ ที่เราให้ไหว เอาจริงๆชีวิตความเป็นจริงนะคะทุกคนยังลำบากยายจ๋ายังมองว่าทุกคนลำบากแต่มันก็เป็นชีวิตของเขาที่ต้องดิ้นรนนะคะต้องดิ้นรนสู้เพื่อครอบครัวของเขา นะคะ ย้ำ ทุกคนเนี่ยยายจ๋านะคะพี่น้อง5คนสตาร์ทเมื่อก่อนเรามีแค่5บวกพอมีคู่ขึ้นเป็นเท่าไหร่ นะเป็น10เอาแค่คู่นะหลังจากนั้นมีลูกมีเต้า ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนมีครอบครัวเป็นของตัวเองและการที่จะไปนั่งฟังปัญหาชีวิตของพี่น้องถ้าเขามีแนวคิดสร้างเสริมแนวคิดที่ต่อยอดของเขาได้บอกเลยนะหัวใจยายจ๋านี่พองโตมากๆอย่างน้องคนเล็กเนี่ยเขาก็ดิ้นรนของเขาเนาะอย่างน้องคนรอง น้องชาย นะคะเขาก็ดิ้นรนในไร่ในสวนพอกินพอใช้ก็เหลือส่งลูกเต้าโรงเรียนไอ้คนนึงก็ดิ้นรนกันไปนะคะมันก็จะมีมุมมองว่าชีวิตบ้านเรา นะ มันต้องสู้จริงๆและคำว่าลงทุนรายได้ฝ่ายเดียวแล้วทีเนี้ยรายจ่ายออกมาพอลูกโตค่าเรียนนู่นนี่นั่นมันก็เป็นสิ่งที่เขาต้องดิ้นรน ถ้าขาดเขินมันก็เป็นการถามพูดคุยกัน จุดที่ช่วยเหลือกันในความจำเป็น อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราภูมิใจ แต่ ทุกคนต้องสู้ ไม่ใช่มานั่งงอมืองอเท้ารอคนต่างแดนเพียงคนเดียวนะคะจากหลายครอบครัวที่เราฟัง และเอาพ่อเอาแม่ขึ้นมาเป็นหลักเขาเรียกว่าไอ้ตัวประกันเหรอ ดูแลพ่อแม่ไปทำงานที่ไหนไม่ได้จะต้องมานั่งเฝ้า แล้วคิดไหมว่าเงินทุกบาทนะ ทุกสตางค์ที่ดูแลพ่อแม่และ เสริม ให้กับคนที่ดูแลยามเจ็บป่วยนะมันเท่าไหร่มันมาจากไหน ความคิดง่ายๆเลยนะ อันนี้พูดเปรียบเทียบรวมทั้งของยายจ๋าแล้วก็ทุกคนให้ฟังว่ายายจ๋าเนี่ยเคยเห็นเวลาน้องนุ่งทำงาน แม่ยายจ๋าป่วย น้องเนี่ยเขาจะวิ่งเลยแล้วทิ้งทางไร่ เราก็ต้องเข้าใจเพราะหัวใจห่วง นี่ดีใจนะ ในมุมว่าดีใจ ทุกคนวิ่งมาดูพ่อดูแม่กัน เราก็ดีใจ แต่ทีเนี้ยเสียเราก็เลยบอกว่าแม่ลูกชายของแม่น่ะ เห็นไหมเนี่ยเขาจะไม่มีเขาเรียกว่า หนึ่งสองไม่เป็นอ่ะความคิดอ่ะเอาคนนี้ไปวางตรงนั้นตรงนี้แต่สมองพอแม่ป่วยปั๊บวิ่งเลย ทิ้งตรงนี้เลยเสร็จตรงนี้เสีย <laughs> อันนี้พูดความเป็นจริงที่เจอเราก็ขำความรู้สึกนะคะเราก็มาจูนเจียกันคุยกัน ความคิดของแต่ละคน นะคะไอ้เราเนี่ยไม่อยากให้เสียทั้งสองทางเนาะรายได้ในไร่ในสวน แต่หัวใจแม่เป็นคนสำคัญโอเค เราก็ปลื้มตรงนี้แล้วเราก็พูดกับแม่ว่า แม่ดูแลสุขภาพดีๆนะ แม่รู้นะ ไอ้คนที่เฝ้าแม่เนี่ยไอ้คนที่วิ่งไวเนี่ยมันทิ้งทุกอย่างเลยนะ สุดท้ายลำบากนะ <laughs> ลำบากลำบากกับคนที่คอยจะต้องช่วยเหลือนะ เพราะว่า มันก็ต้องเป็นเพิ่มเงินคูณสองอันนี้พูดตรงๆนะคะกับทุกๆคนให้เข้าใจเมียฝรั่งเนี่ยยายจ๋าไม่เคยไปขัด ใครหรือว่าเรื่องเงินเงินทองทองเพื่อที่จะวิ่งช่วยเหลือพ่อแม่ ขอเพียงแค่พูดและบอกแล้ววิ่งให้ นะคะอยู่ในอัตราเรารู้รักษาคนแก่เนี่ยเอาจริงหนึ่งการดูแลเลี้ยงพ่อแม่สองการรักษาเจ็บป่วยยายจ๋ามองว่าไม่ได้หนัก นะถ้าเราเตรียมพร้อมที่จะวางเป็นล็อกๆไว้ให้ มันหนักตรงที่ไหนเมืองไทยเรานะคะความอบอุ่นของพ่อแม่ความรักนะความใส่ใจของลูกหลาน อันนี้เราต้องมาจูงดึงเข้าหาด้วยนะ และคนเฝ้าคนดูแล เพราะฉะนั้นคนอยู่ต่างแดนเนี่ยใช้สมองเยอะมาก ถึงแม้ไม่ได้ไปก็ตาม นะ เรียกใส่คนนี้ชี้ใส่คนนี้ อันนี้ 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 ด้วยเงินทางนั้น เงิน ทุกคนภูมิใจถ้าพี่น้องเข้าใจและเป็นตัวแทนให้ นะคะเราก็ทำงาน มันต้องเสียสละในทางหนึ่ง คนหนึ่งมีหน้าที่เงินอีกคนหนึ่งเป็นหน้าที่ดูแลถูกต้อง อันนี้ลงตัวสำหรับครอบครัวยายจ๋าแต่หลายครอบครัวกลับมองว่าไม่พอ ยังต้องการทั้งเงินและคนไกลไป ค่าตั๋วเท่าไหร่ค่าใช้เท่าไหร่รู้ไหมหัวใจเนี่ยปุ๊บปั๊บอยากไปนั่งเฝ้าเองไม่ให้ใครยุ่งนู่นแหละ อย่างตัวยายจ๋ายังบอกเลยแม่ ตัดปัญหาไหมเราพูดแบบหยอกๆนะคะไม่ต้องมาให้ลูกทุกคนเลย มาอยู่กับยายจ๋าเลย รักษาเองดูแลเอง โอ้ยมึงเอากูไปขังกลางน้ำแข็งตีอยู่พอได้แล้วกูตายพอดี <laughs> นี่คือความเป็นจริง มันเลือกไม่ได้ทั้งสองอย่างมันทำไม่ได้ทั้งหมด แต่คำว่าครอบครัวถ้าลงตัวเฉลี่ยเพื่อร่วมด้วยช่วยกันนะแม่ก็แม่ร่วมกัน พ่อก็พ่อร่วมกัน มันก็จบลงตัวไปได้ด้วยดี และให้รู้จักขอบเขต นะ สม่ำเสมอ เป็นธรรมกันทุกๆคน หัวใจยายจ๋าบอกเลยนะยายจ๋ารักพี่รักน้องทุกๆคนด้วยหัวใจ นะคะทุกสิ่งที่ให้ยายจ๋าภูมิใจเพราะมันเป็นความรู้สึกของยายจ๋าเองที่ผ่านมา มันเป็นสิ่งที่ยายจ๋าภูมิใจที่สุดเพราะเราลำบากมาด้วยกัน นะคะยายจ๋าอยากเห็นทุกๆคนเจริญรุ่งเรือง อยากเห็นทุกคนรวย เอาจริงๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราจะไม่ได้ห่วง วันนี้เราช่วยได้แค่นี้เราต้องหยุดเพื่อถอย save ตัวเองเนี่ย หัวใจจริงๆมองดูทุกคนยังดิ้นรนอยู่และในทางที่ผิดหรือถูกในมุมของเขาเนี่ย เราก็มานั่งมอง ว่าเมื่อไหร่จะล้มมันต้องพลาดเพราะในสายตาคนนอกอย่าลืมนะจะมองเห็น แต่คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาจะรั้นแล้วดื้อ นะคะ เราเนี่ยเสียวอยู่ในหัวใจเสมอยายจ๋าเคยพูดกับน้องคนเล็กว่าเคยดูนะอย่างเงี้ยแล้วทำไงถ้าถึงสุดท้ายอ้าวยังไงล่ะพี่เอ้ยนะปรับทุกข์กันอยู่สองคนนะ จะเรื่องแบบนี้เราจะก็ไม่คุยกับแม่มากเพราะว่าคนแก่ก็จะคิดเยอะนู่นนี่นั่นนะมันก็จะเป็นความรู้สึก นะถ้าเรามีพอ นะแต่คำว่าพอมันไม่มีในเมืองพล ถึงแม้เรามีพอเราจะไปจุนเจือให้ทุกคนแบบชนิดที่เขาพอใจยากแล้วมันจะลำบากตกที่เรา พอเราเข้มแข็งและมองอย่างเข้าใจว่าปงเนาะกรรมใครเวรมันกรรมมันเกิดขึ้นจากการกระทำเหมือนหนี้สินมันเกิดขึ้นจากการไปหยิบยืมเพิ่มเติมต่อยอดอยู่ไม่จิปาถะ ไม่เซฟมองแล้วเพียงแค่ขอเป็นหนี้ไม่ว่านะคะ เสียหน้าไม่ได้นั่นคือมุมของคำว่าเมืองไทยคำว่าครอบครัวเอาง่ายๆไม่ต้องไปเมืองไทยครอบครัวยายจ๋านะ <laughs> หรือหลายๆคนที่รู้จัก ถูกไหม <laughs> ถูกไหมเอ้ย นะคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเป็นกำลังใจพี่น้องขานะคะทำมันให้ถูกจงภูมิใจในสิ่งที่เราทำและหรือเราให้ วันนี้ เราไม่เดือดร้อนเรามีสุขภาพที่แข็งแรงถึงแม้ผ่านมามันหมดไปแล้วก็เก็บเซฟตั้งแต่วันนี้ใหม่เพื่อดูแลตัวเองเนาะ 10% ไม่มากมายสำหรับตัวเองคนคนเดียวเนี่ยกินไม่เยอะหรอก ถ้าเมื่อไหร่เราคิดแค่นั้นแล้วส่วนนั้น